สวัสดีค่ะพี่หาว สวัสดีค่ะทุกๆคนที่ดูอยู่นะคะ พลอยนะคะ ปริศนารัตนสุวรรณศรีเป็นผู้อำนวยการอาวุโสนะคะสำหรับลูกค้ารายเดือนค่ะ WiFi Calling เป็นบริการพิเศษนะคะ ซึ่งได้มาจากการที่เรามีบริการ 4G นะคะ ชื่อของมันจริงๆแล้วคือ Voice over Wi-Fi ก็คือการใช้เสียง การใช้โทรศัพท์นะคะ ผ่านสัญญาณ Wi-Fi นะคะ การใช้บริการนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิดอะไรใหม่เลย ขอให้เป็นลูกค้า Dtac ซึ่งมีแพ็กเกจรายเดือน หรือว่าเติมเงินนะคะที่ใช้อยู่แล้วเนี่ยค่ะ การเปิดบริการก็แค่ set up ในโทรศัพท์ที่รองรับบริการนี้ ครั้งแรกในการเปิดใช้บริการนี้นะคะ ต้องอยู่บน Dtac Network เพราะฉะนั้นก็แปลว่าลูกค้าจะต้องอยู่บน cellular แล้วก็ไม่ได้อยู่บน Wi-Fi อยู่ แล้วก็แปลว่าถ้าเกิดจะเริ่มใช้เนี่ยก็ต้องทำที่ในประเทศก่อนนะคะ ก่อนเดินทางต่างประเทศ เพราะว่าถ้าไปเริ่มครั้งแรกที่ต่างประเทศเนี่ยไม่มี Dtac Network อยู่ที่นั่น ประโยชน์อย่างเยอะที่เห็นเลยนะคะ ก็คือว่าเทคโนโลยีนี้เปลี่ยน Wi-Fi Hotspot ทุกที่ในโลกนี้ไม่ว่าที่ไหนที่มี Wi-Fi เปลี่ยนให้เป็นสัญญาณ Dtac นะคะ ซึ่งทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้โทรศัพท์แล้วก็วิดีโอคอลได้นะคะ ซึ่งอันนี้แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าอยู่ต่างประเทศ เราเปลี่ยน Wi-Fi ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยให้เป็น Dtac Network เวลาโทรศัพท์ กลับบ้านก็เหมือนกับโทรอยู่ในประเทศไทย รับสายก็เหมือนกับรับเสมือนอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าบริการเนี่ยจะประหยัดลงไปมาก เพราะว่ามันจะไปอยู่ในแพ็กเกจรายเดือนที่มีอยู่แล้ว หรือว่าค่าบริการเท่ากับค่าบริการภายในประเทศของ การเติมเงินนะคะ นั่นคือประโยชน์หนึ่งก็คือช่วยประหยัดเงินอันที่2ก็คือว่า HD Voice อะค่ะ ก็คือว่าเสียงคมชัดนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าสมมุติว่าอยู่ในเมืองไทยก็ตาม ตึกสูง ใต้ดิน หรือว่าที่อับสัญญาณ ซึ่ง Cellular Network ไหนๆก็อาจจะเข้าไปไม่ถึงเนี่ย แต่ว่าเรามี Wi-Fi ซึ่งปกติ Wi-Fi ก็ใช้แต่ Data เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนสัญญาณเนี่ยเป็นสัญญาณโทรศัพท์ได้ด้วย ไม่ได้จำกัดด้วยประเทศนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมี Wi-Fi Network บางอย่าง หรือว่าบางที่ที่เจ้าของเนี่ยเขาบาร์ไม่ให้ใช้โทรศัพท์เอาไว้ ไม่ให้ใช้ Voice over Wi-Fi เอาไว้นะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเราก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละที่ที่เราไปเลยค่ะ แล้วก็จะได้ทราบ ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าถ้าเรา connect บน Wi-Fi เมื่อไหร่ปุ๊บ แล้วเราก็โทรศัพท์ใช้ WiFi Calling ได้เลย คนที่โทรเข้ามาหาเราก็เหมือนกับโทรเข้าเบอร์เมืองไทยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียค่าบริการก็เหมือนกับอยู่เมืองไทยเหมือนกัน โทรศัพท์เหมือนอยู่เมืองไทยเลยค่ะ ไม่ต้องเลยค่ะ ก็คือเหมือนกับโทรอยู่เมืองไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ต่างประเทศที่เราโทรกลับเมืองไทยก็ 08102 ไม่ต้องมีบวก66 ไม่ต้องมีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยู่ต่างประเทศแล้วเราจะโทรไปที่ประเทศอื่น เราก็กดรหัสประเทศอื่นเหมือนกับอยู่เมืองไทยเหมือนกัน แต่ว่าอันนึงที่ต้องทราบก็คือว่าเมื่อเราเปลี่ยน network ทุกอย่างให้เหมือนกับ network ที่เป็น network Dtac ในเมืองไทยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่าบริการก็เหมือนกับเราอยู่ในเมืองไทย เพราะฉะนั้นสมมติว่าในกรณีที่พี่หาวกำลังเที่ยวอยู่ในญี่ปุ่นอยู่นะคะ เพื่อนโทรจากเมืองไทยมาหาเราเรารับสายฟรี เพราะว่าเหมือนกับเรารับสายที่อยู่ในเมืองไทย แต่ถ้าเราโทรกลับหาเพื่อนที่เมืองไทยก็เหมือนกับโทรเข้าเมืองไทยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราโทรในญี่ปุ่นล่ะ ถ้าเป็นเบอร์ในญี่ปุ่นปั๊บเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราโทรจากเมืองไทยไปญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าโทรศัพท์มันก็จะเป็นค่า IDD rate อะค่ะก็คือโทรเข้าประเทศญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเราอยู่ในญี่ปุ่นเราใช้ WiFi Calling โทรไปฮ่องกงก็เหมือนกับโทรจากเมืองไทยไปฮ่องกงเสียค่าโทรศัพท์เหมือนโทรไปต่างประเทศที่โทรจากเมืองไทยค่ะนาทีละ 5 บาท นาทีละ 10 บาท อะไรตามนั้นไป ข้อดีอีกอันนึงสำหรับ WiFi Calling ก็คือบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะการโทรศัพท์ บน Wi-Fi เนี่ยจะต่างอะไรกับ Skype หรือว่า Line Call นะคะ เราอย่าลืมว่า Skype หรือ Line Call เนี่ยคนโทรและคนรับเนี่ยต้องมีแอปนั้นด้วยกันนะคะมันเป็นการโทรผ่านแอป แต่พอเป็น WiFi Calling เนี่ยเราเปลี่ยนสัญญาณให้เป็นสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยค่ะเวลาเราโทรเราก็โทรจาก phone book ของเรา กดเบอร์ 02 ได้ กดเบอร์ 081 091 อะไรแบบนี้ค่ะได้เลย แม้กระทั่ง short number อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำได้เหมือนกัน พี่หาวถามเนี่ยถ้าเกิดมันมี 2 กรณีคือ iOS นะคะกับ Android ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เครื่องที่รองรับก็คือ Samsung นะคะถ้าเป็น iOS เนี่ยเครื่องจะ prefer cellular ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศ ถ้าเกิดว่า cellular strong กว่า มันก็จะอยู่ที่ cellular นะคะหรือถ้า Wi-Fi strong กว่า หรือว่าเราปิด cellular หรือว่าเราอยู่ใน airplane mode อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไปที่ Wi-Fi calling นะคะ แต่พอเป็น Android ปั๊บเนี่ยเราสามารถปรับได้ เพราะว่าในเมนูเนี่ยสามารถบอกว่าใช้จะ prefer cellular หรือว่า prefer Wi-Fi ณขณะนั้นได้ แต่ถ้าเกิดไม่ปรับเองนะคะ ตอนนี้ Dtac เนี่ยได้ทำ default ไว้ให้ ก็คือว่าอยู่ในประเทศก็ prefer cellular อยู่ต่างประเทศก็ prefer Wi-Fi มีลูกค้าหลายคนเหมือนกันนะคะกังวลว่ากำลังใช้ WiFi Calling นึกว่ากำลังโทรเหมือนอยู่เมืองไทยอยู่ต่างประเทศ แล้วอยู่มันจะกลายไปเป็นค่าโทรจากต่างประเทศไหมอย่างเงี้ยนะคะ คือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาโทร WiFi Calling เนี่ยมันจะขึ้นบนจอข้างบนชัดเจนเลยว่าเป็น WiFi Calling อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android ตอนที่เราโทรเราจะเห็นสัญลักษณ์อันนี้อยู่แล้ว มี 2 ทางที่ลูกค้าสามารถตัดความกังวลไปได้เลย ก็คือว่าถ้าลูกค้าอยากจะปิดเป็น Airplane Mode นะคะ ปิด cellular ไปเลย แล้วมี Wi-Fi เราก็จะใช้ WiFi Calling ได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเปิดไว้อยู่เผื่อรับสายอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็โทรออกเนี่ย ครั้งที่โทรออกเราเห็นอยู่แล้วว่ามี WiFi Calling สมมุติว่าอยู่ๆ Network Wi-Fi มันเกิดสัญญาณอ่อนขึ้นมานะคะ มันจะสวิตช์กลายเป็น cellular เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยค่ะ อยู่ต่างประเทศปุ๊บสัญญาณมันจะหลุดทันที เพราะฉะนั้น call นั้นมันจะ drop ไปนะคะ เวลาจะโทรอีกทีก็สังเกตอีกรอบนึงแล้วกันว่าขึ้น WiFi Calling หรือยัง ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 22 รุ่นนะคะสำหรับ iPhone เนี่ยค่ะ เริ่มตั้งแต่ 5C 5S ขึ้นเป็นต้นไปเลย เพราะฉะนั้น 5C 5S SE 6 6S แล้วก็ 7 ได้หมดเลยนะคะ สำหรับ iOS เนี่ยขอนิดนึงว่า iOS ต้องเป็น 9.3 ขึ้นไปนะคะ ถึงจะมี WiFi Calling แล้วก็อัปเดตเขาเรียกว่า Carrier Bundle นะคะ ก็อยู่ในซอฟต์แวร์ ก็จะสามารถใช้บริการนี้ได้นะคะ ส่วน Android เนี่ยตอนนี้ก็คือ Samsung นะคะ ที่ใช้ WiFi Calling ก็คือพวกตระกูล Galaxy ก็คือตั้งแต่ Note 5 ไปนะคะ หรือว่า S6 S7 ไป แล้วก็เริ่มที่จะมี A5 A7 J5 J7 ตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมาค่ะ แต่มีข่าวดีอย่างหนึ่งก็คือว่าถึงแม้ว่าลูกค้าจะไม่ถือโทรศัพท์ 2 อย่างนี้นะคะ ซึ่งเวลาที่เราใช้ได้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น native ก็คือสามารถใช้ WiFi Calling จากโทรศัพท์รุ่นที่รองรับจริงๆ ตอนนี้ Dtac กำลังพัฒนาแอปอันหนึ่งเราจะเรียกว่า WiFi Calling App นะคะ ที่ลูกค้าท่านอื่นๆ ที่ถือโทรศัพท์เครื่องที่ไม่รองรับเนี่ยสามารถใช้แอปนี้นะคะเพื่อใช้บริการ WiFi Calling ได้ ก็เรารู้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าไปต่างประเทศเราก็จะงบประมาณเราก็จะจำกัดนะคะกับการสื่อสาร แต่ว่าการสื่อสารเป็นความจำเป็นมากนะคะ แต่ว่าเพิ่มเงินไปที่ Pocket Money ซื้อของดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการโทรเข้ารับสายเนี่ยถ้าใช้ WiFi Calling ก็ประหยัดเรื่องของการโทรศัพท์ไปละนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าในเรื่องของการใช้ Data นะคะ ตอนนี้เราก็เป็น Package Roaming ของ Dtac นะคะ ซึ่งมีอยู่ 2 แบบก็คือเป็น เราเรียกว่า Non-stop Data Roaming นะคะ ซึ่งเป็นแพ็กเกจต่อวันเริ่มต้นที่ 280 บาท Data ไม่จำกัดใช้ได้เลย จะเข้าไป Google Map จะเข้า Facebook จะโหลด Line โหลดรูปจาก Line อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เลย แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจมากๆก็คือว่าตอนนี้เนี่ยในบางประเทศนะคะ ก็คือเช่นมาเลเซีย พม่านะคะ ลาว อเมริกา ออสเตรเลีย หรือแม้กระทั่งไต้หวัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยนิยมกันมากในหมู่คนไทยเนี่ยเรามีแพ็กเกจพิเศษเราเรียกว่า Roam Like Home นะคะ ซึ่ง Roam Like Home เนี่ยลูกค้าก็จ่าย 280 บาทต่อวันนะคะ โดยการที่ใช้ Data ไม่จำกัด โทรเข้ารับสายไม่จำกัด โดยที่ไม่ต้องใช้ WiFi Calling ด้วยนะคะ แล้วก็ SMS ไม่จำกัด พัฒนาอันต่อไปที่เมื่อกี้บอกพี่หาวไปก็คือ WiFi Calling App นะคะซึ่งแอปนี้เนี่ยนอกจากที่จะทำให้โทรศัพท์ได้แล้วเนี่ยยังมีแชทแล้วก็ SMS รับ SMS ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นการพัฒนาอันต่อไป แล้วก็เราก็จะเห็นว่าเราพยายามจะ ใช้ประโยชน์จาก 4G ให้ได้มากที่สุดนะคะเท่าที่จะมากได้ก็คือพัฒนาเรื่องของคุณภาพสัญญาณ คุณภาพการใช้ voice แล้วก็คุณภาพ Data นะคะให้เร็วเสถียรแล้วก็ลื่นสุดนะคะ สุดท้ายก็คงจะเป็นเทคโนโลยีที่ เลยไปจากนั้นละนะคะที่ทุกคนก็รู้ว่า 4G เราก็ต้อง 5G ต่อไป ซึ่งจริงๆแล้วทางเทคโนโลยีกรุ๊ปของ Dtac ก็พัฒนา ต่อไปแบบนั้นนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าพี่หาวก็เหมือนลูกค้าคนหนึ่งของ Dtac เลยนะคะ ก็คือใช้แพ็กเกจปกตินี่แหละที่เรา set up ปกตินะคะ แต่ว่าแพ็กเกจที่พี่หาวได้ก็คือแพ็กเกจที่เรามีอยู่แล้วในตลาดด้วยก็คือ Super Non-Stop นะคะ แต่ว่าเป็นแพ็กเกจสูงสุดก็คือ 2,499 บาทนะคะ โทรไม่จำกัดแล้วก็ ใช้ Data ไม่จำกัดด้วยนะคะไม่จำกัดในนี้คือ 100 กิกนะคะน่าจะเป็นเพราะว่าพี่หาวใช้ไปเรื่อยๆมั้งคะแล้วก็อยู่ในช่วงสัญญาณที่ดีแล้วก็ จริงๆแล้วสัญญาณเราก็อย่างที่เห็นพี่หาวก็เห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนใช้เยอะช่วงเวลาเร่งด่วนช่วงเวลาที่คนใช้เยอะสุดมันก็อาจจะมีคล้ายๆกับว่า traffic บ้างอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเป็น experience ที่แบ่งกันไป แต่ว่าเพเชื่อว่าสิ่งที่พี่หาวเจอคือ average เพราะฉะนั้นถ้า average เฉลี่ยแบบนั้นแล้วมันดีก็แปลว่าโดยทั่วไปทุกคนควรจะได้ประสบการณ์แบบนั้นค่ะ ขอบคุณพี่หาวด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ตามอยู่นะคะ อย่างที่บอกว่าเมื่อเราเปิดบริการมาแล้วเนี่ยเราอยากให้คนลูกค้าทุกคนเนี่ยได้ enjoy นะคะได้ benefit เยอะที่สุด ดีใจมากที่วันนี้พี่หาวมาถามเรื่อง WiFi Calling เพราะว่าอย่างหนึ่งที่พลอยรู้มาก็คือว่าคนที่ได้ใช้และใช้เป็นนะคะเขาประทับใจแล้วก็ รู้สึกว่ามันใช้ได้ดีมากจริง ๆ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราอยากจะให้พี่หาวช่วยก็คือว่าทุกวันนี้เนี่ยคนที่ยังไม่ทราบหรือว่าคิดว่าใช้ยากเนี่ยค่ะยังมีอยู่ ก็หวังว่าวันนี้จะทำให้หลาย ๆ คนที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ จะมาลองดูแล้วก็ใช้เยอะขึ้นนะคะ รายละเอียดทุกอย่างเข้าไปที่ Dtac นะคะ www.dtac.co.th นะคะ ภายใต้ Network แล้วก็เข้าไปเลยว่า WiFi Calling ใช้ยังไงนะคะ Set up ยังไงนะคะ ไม่ยากเลย แล้วก็ถ้าต้องการให้ช่วยเหลือเมื่อไหร่ก็โทรเข้า 1678 ได้เลยค่ะ